สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่ฟูแล่มนะครับฟูแล่มแพ้เชลซีศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ประตูจากเมสันเมาท์นาทีเจ็ดสิบแปดทำให้ฟูแล่มนั้นหลุดเทรนด์เสมอนะครับเชลซีก็ชนะไปในเกมนี้นะครับ ก็เอ่อฟูแล่มนะครับไม่ชนะในดาร์บี้เลยสิบเก้าเกมแล้วนะครับทั่วลอนดอนเนี่ยเสมอสองแพ้สิบเจ็ดนะครับชนะเกมสุดท้ายเป็นเวสต์แฮมเมื่อมกราคมปีสองพันสิบสี่นะครับ ก็เอ่อเชลซีนั้นแพ้สามเกมติดเกมเยือนนะครับก่อนที่จะชนะเมสันเมาท์ก็ Man of the Match นะครับ ก็เชลซีสิบแปดนัดยี่สิบเก้าคะแนนอยู่อันดับเจ็ดฟูแล่มนะครับสิบเจ็ดนัดสิบสองคะแนนตามโซนปลอดภัยอยู่สี่คะแนนนะครับไปกันที่อีกคู่หนึ่งที่เลสเตอร์เลสเตอร์ชนะเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อศูนย์แมตติสันนาทีสามสิบเจ็ดบาร์สนาทีเก้าสิบบวกห้านะครับเลสเตอร์ตอนนี้ปีนขึ้นมาอยู่ที่สองในพรีเมียร์ลีกแล้ว นะครับด้วยการชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้นะครับ ก็ ทีมเซนส์นะครับก็ได้เปรียบอยู่ในช่วงครึ่งแรกของเกมนะครับก่อนที่เออเลสเตอร์จะมายิงได้นะครับแล้วก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับเซาท์แฮมป์ตันนี่ฮัสเซนฮุตเทิลออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผู้เล่นแทบจะหมดทีมแล้วนะครับ ก็ เออแบรนดอน โรเจอร์สบอกว่าเป็นชัยชนะที่ดีกับทีมที่ดี ครับ ก็เลสเตอร์นั้นชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ในบ้านหลังจากไม่ชนะมาสี่ปีติดต่อกันนะครับ ก็ Man of the Match แคสเปอร์ ชไมเคิลเลสเตอร์อันดับสองนะครับสิบแปดนัดสามสิบห้าคะแนนเซาท์แฮมป์ตันอันดับแปด สิบแปดนัดยี่สิบเก้าคะแนนก็ ก็ร่วงลงไปนะครับ เอ่อ มีเกมที่อองเชนะครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงศูนย์ประตูต่อหนึ่งเออเลแวนเคอร์ซาวานาทีเจ็ดสิบนะครับให้ปารีสนั้นชนะไปได้นะครับก็เป็นเกมที่สองร้อยในการคุมทีมของกุนซืออองเชด้วยนะครับในลีกเออแต่ก็เป็นชัยชนะของทีมเยือนนะครับเปแอสเชนั้นเลื่อนขึ้นไปนำนะครับยี่สิบนัดสี่สิบสองคะแนนที่ตามมาลียงสิบเก้านัดสี่สิบคะแนนลีลสิบเก้านัดสามสิบเก้าคะแนนโมนาโกยี่สิบนัดสามสิบหกคะแนนแรนส์สิบเก้านัดสามสิบสามคะแนนนะครับนี่คือตอนนี้ในฝรั่งเศสนะครับ มีรายละเอียดที่ เออมันเป็นรูปภาพหนึ่งที่ตุรกีนะครับเมื่อวานนี้ ก็เป็นเกมระหว่างอิสตันบูลบาชักชีเฮียกับซิวาสปอร์ที่จบลงไปด้วยการเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ประเด็นก็คือเกมนี้หิมะตกนะครับแล้ว ซิวาสปอร์ทีมเยือนเนี่ยใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาวรองเท้าขาวด้วยนะครับก็เลยทำให้เอาภาพมาดูนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยว่านักเตะอีกทีมนั้น เอ่ออยู่ตรงไหนนะครับส่วนอิสตันบูลบีบีเนี่ยก็เสื้อส้มนะครับไปกับรองเท้าสีส้มด้วยมันก็ไปด้วยกันนะครับ ก็ ก็บอกว่าเหมือนเกมฟีฟ่าที่เลือกสีผิดแบบนั้นนะครับแต่ก็เป็นการเสมอกันของอิสตันบูลบาซักซีเฮีย ก็ลีกตุรกีปีนี้นี่มีถึงยี่สิบเอ็ดทีมเลยทีเดียวเตะกันสนุกนะครับจะค่อยมาไล่สรุปเนาะยังไม่ถึงครึ่ง ฤดูกาลแต่อย่างใดไปเอาข่าวฟุตบอลไทยนิดหนึ่งนะครับ เอ่อสมาคมแจ้ง เงินลิขสิทธิ์ไทยลีกต้องเตะจบถึงคำนวณนะครับมาดูซิว่าเตะจบเมื่อไหร่นะครับและเตะจบไหมด้วยนะครับ ก็คุณพาทิตสุภพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมก็พูดถึง เงินลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะครับบอกว่ารอให้แข่งจบก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ตัวเงินเลยนะครับมูลค่าของเงินสนับสนุนนั้นต้องคำนวณจากค่าโฆษณาที่ได้นะครับ ก็เอ่อ คือเป็นเรื่องที่ลำบากเพราะเราสรุปคู่ไม่ได้มันไม่ใช่ เอ่อ มันไม่ใช่ว่า True Vision ซื้อไปหมดโอเคอันนี้คำนวณได้แต่พอเป็นฟรีทีวีมันคู่ต่อคู่นะครับ ก็สำหรับ One Play Sport นะครับก็คือจะก็คือเงินค่าลิขสิทธิ์จาก One Play Sport ก็คือครอบคลุมเฉพาะส่วนค่าทำสัญญาณส่งเป็นการทดลองตลาดเพื่อดูเรตติ้งก่อนที่ Saints จะนำไปขายลิขสิทธิ์ต่อนะครับ นิดหนึ่งนะครับที่สเปนนะครับทีมบาร์เซโลนานั้นชะลอ การคว้าตัวแนวรับจากซิตี้ออกไปเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าตัวนะครับก็นักเตะคนนั้นก็คือเอริกกาเซีย นะครับก็เออบาร์ซ่าหวังว่าจะได้มาในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับ ก็นั่นแหละตกลงกันไปแล้วกับบาร์เซโลนาแล้วก็ รอในส่วนของเอ่อ กรกฎาคมนะครับ ฟุตบอลผมเช็คหมดแล้วโอเคไปกันที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันบ้างนะครับพรีเมียร์ลีกมีวูฟส์แพ้เวสต์บรอม สองสาม เท่นะครับเวสต์แฮมชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ ลีด แพ้ไบรตัน ศูนย์หนึ่ง ครับลีดอยากทำอะไรก็ทำนะครับสามนัด ยิงไม่ได้เลยนะครับในนี้รวมถึงแพ้คลอรี่ใน เอฟ เอ คัพด้วยศูนย์ประตูต่อสามนะครับ เดสลีกาก็เป็นข่าวดีของบาเยิร์นนะครับเบรเมนชนะเอาส์บวก สองศูนย์ วอลฟส์บวกเสมอไลป์ซิก สองสอง โคโลนเสมอแฮร์ธ่า ศูนย์ศูนย์ ดอร์ทมุนด์เสมอไมนซ์ หนึ่งหนึ่ง ฮอฟเฟนไฮม์เสมอบิเลฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ สตุตการ์ดเสมอกลัดบัค สองสอง นะครับ อิตาลีนั้นโบโลญญาชนะเวโรนา หนึ่งศูนย์ โตริโนเสมอสเปเซีย ศูนย์ศูนย์ ซามโดเรียชนะอูดิเนเซ่ สองหนึ่ง ที่ฝรั่งเศสอีกคู่หนึ่งมักเซยแพ้นีมส์ หนึ่งสอง นะครับแชมเปี้ยนชิพกันบ้างนะครับโบโรแพ้เบอร์มิงแฮม ศูนย์หนึ่ง วัตฟอร์ดชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ สองศูนย์ ฟอเรสต์ชนะมิลวอล สามหนึ่ง ดาร์บี้แพ้รอตเทอร์แฮม ศูนย์หนึ่ง คาร์ดิฟแพ้นอริช หนึ่งสอง บริสตอลซิตี้ชนะเปรสตัน สองศูนย์ บอร์นมัธแพ้ลูตัน ศูนย์หนึ่ง แบล็คเบิร์นเสมอสโต๊ก หนึ่งหนึ่ง บาร์นสลีย์แพ้สวอนซี ศูนย์สอง ดูแล้วก็หมดแล้วก็มีอุ่นเครื่องบ้างอะไรบ้างนะครับในช่วง ที่ พักหนีหนาวอะไรกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ เอาฟุตบอลวันนี้นะครับ ก็พรีเมียร์ลีกมี สามคู่ด้วยกันนะครับคู่ออเดิร์ฟเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับสเปอร์สคู่นี้สามทุ่มนะครับคิดว่าสเปอร์น่าจะชนะแล้วก็แดงเดือดลิเวอร์พูลรับแมนยูไนเต็ดคู่นี้ลิเวอร์พูลน่าจะชนะ นะครับ ห้าทุ่มครึ่งนะครับคู่นั้นแล้วก็ซิตี้กับพาเลซคู่นี้ตีสองสิบห้าซิตี้น่าจะชนะสบายๆนะครับก่อนที่จะแซงแมนก่อนที่จะไล่จี้แมนยูไนเต็ดขึ้นมาครับ ก็ แดงเดือด ก็แทบทุกสื่อน่าจะพูดไปแล้วผมข้ามแล้วกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของ ฟุตบอลนะครับเอากีฬาอื่นดีกว่านะครับเพราะรายการ ผมมันไม่ใช่ <laughs> รายการฟุตบอลอย่างเดียวอะเนาะอ่ะคริกเก็ตนะครับออสเตรเลียเจอกับอินเดียนะครับ ก็ วันที่สาม นะครับก็อินเดียขณะที่อัดเทปอยู่สองร้อยสี่สิบออกหกนะครับถือว่ากันได้ดีนะครับก็ได้เอ่อเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับโรหิตชามาสี่สิบสี่เนี่ยดีที่สุดนะครับที่เหลือก็ยี่สิบกว่าขึ้นเกือบหมดเลยนะครับมือโยนตอนนี้จอชเฮเซอร์วูดสาม wicket เสียสามสิบแปดอันนี้ดีที่สุดตอนนี้นะครับ ไปกันที่เกากันบ้างนะครับ ก็ ศรีลังกายังต้านอยู่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าและหนึ่งร้อยหกสิบสองออกสามอังกฤษตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดศรีลังกาตามหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แต้มนะครับศรีลังกาได้คูซาวเปเรราหกสิบสองลาฮิรูทิลิมานนี่แปดสิบสองยังไม่ออก นะครับก็ยังต้องต้านอยู่สำหรับศรีลังกาในเกมนี้นะครับ เอ่อไปกันที่ ข่าวออสเตรเลียนโอเพ่นกันบ้างมีประเด็นเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามานะครับ คือ ผู้เล่นประมาณสี่สิบแปดคนเนี่ยตอนนี้ก็เดี๋ยวจะต้องกักตัวใน โรงแรมนะครับเพราะว่าประเด็นเรื่องของ เอ่อไฟล์เหมาลำเนี่ยจากอาบูดาบีไปที่เมลเบิร์นเนี่ยมีคนติดโควิด สิบเก้า แล้วบินไปด้วย นะครับ ก็ เอ่อ ออสเตรเลียอนุญาตให้คนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับเดินทาง ไปที่เมลเบิร์นในการแข่งขันออสเตรเลียนโอเพ่นปีนี้นะครับ ก็ เอ่อ ค่อยๆเช็คกันอีกทีนึงในจุดนี้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ กักตัวประมาณสองอาทิตย์น่าจะยังโอเคอยู่สำหรับการแข่งขันออสเตรเลียนโอเพ่นนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อย ว่ากันอีกทีสำหรับคนที่ไม่ได้ติดเชื้อเนาะแล้วก็สามารถรอดไปแข่งขันกันต่อได้นะครับ เมื่อวานนำเสนอไปแล้วเรื่องความไม่พอใจของคนออสเตรเลียนะครับที่นักเทนนิสสามารถบินได้แต่ว่าคนในประเทศบินกลับบ้านไม่ได้นะเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นเรื่องของสังคมด้วยนะครับที่เราจะต้องมาศึกษาผลกระทบกันนะครับ ก็ในส่วนของ เอ็น เอฟ แอล เดี๋ยวค่อยวิเคราะห์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเทป เอ็น เอฟ แอล เดี๋ยวทำพร้อมกันขึ้นไปที่ เอ็น เอฟ แอล Lover in Thailand ด้วยนะครับงั้นไปดู เอ็น บี เอ กันก่อนนะครับเกมที่จะเล่นกันในช่วงเอ่อ ในสัปดาห์นี้นะครับ เกมวัน จันทร์ นะครับเกมคืนนี้นั่นแหละพูดง่ายๆครับเซลติกรับนิกส์ตีหนึ่งนะครับดาร์บี้ใหญ่นะครับแมฟส์กับบูสตีสามทันเดอร์กับซิกเซอร์เจ็ดโมงนักเก็ตส์กับแจ๊สแปดโมง นะครับคลิปเปอร์สกับเพเซอร์สิบโมง อันนี้เลือกคู่นะครับเผื่อเพิ่งเข้ามา วันเช้าวันอังคาร นะครับก็คู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นวันมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับ ก็ในนี้มี Blazers กับ Spurs คู่นี้เล่นกันตีสาม นะครับแล้วก็มี Grizzlies กับ Suns คู่นี้ตีห้า Nets กับ Bucks เป็นคู่ใหญ่ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ Raptors ฟอร์มไม่ดีเนี่ยเจอกับ Mavs นะครับ เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ Lakers กับ Warriors คู่นี้ สิบโมงเช้านะครับเช้าวันพุธมีสองคู่นะครับ Nuggets กับ Thunder แล้วก็ Jazz กับ Pelicans เก้าโมงพร้อมกันนะครับก็สองทีมโซนเดียวกันนะเนาะเล่น เช้าวันพฤหัสนะครับ Cavaliers กับ Nets คู่นี้ เจ็ดโมงเช้านะครับ Sixers กับ Celtics คู่ใหญ่นะครับ เจ็ดโมงเช้า เอ่อแล้วก็ Pacers กับ Mavs คู่นี้ เจ็ดโมง นะครับ Rockets กับ Suns เก้าโมงครึ่ง Clippers กับ Kings สิบโมง Trailblazers กับ Grizzlies สิบโมง Warriors กับ Spurs สิบโมงอันนี้ยกตัวอย่างให้ก่อนนะครับ ตารางคะแนนในส่วนของ เอ็น บี เอ นะครับในขณะนี้สรุปให้ดังนี้นะครับสายตะวันออก Celtics ชนะแปดแพ้สาม Bucks ชนะเก้าแพ้สี่ Pacers ชนะแปดแพ้สี่ตามครึ่งเกมเหมือน Sixers ชนะเก้าแพ้ห้า Nets ชนะแปดแพ้หกตามหนึ่งเกมครึ่งนะครับ สายตะวันตก Lakers ชนะสิบเอ็ดแพ้สาม Clippers ชนะเก้าแพ้สี่ตามหนึ่งเกมครึ่ง Jazz ชนะแปดแพ้สี่ตามสองเกม Suns ชนะเจ็ดแพ้สี่ตามสองเกมครึ่ง Blazers ชนะเจ็ดแพ้ห้าตามสามเกมนะครับ ตอนตกนี้ค่อนข้างบี้นะครับตอนนี้ไปกันที่ฮอกกี้น้ำแข็งนะครับ เกมที่น่าสนใจใน สัปดาห์นะครับ Penguins กับ Capitals นะครับคู่ใหญ่เลยเที่ยงคืนวันนี้นะครับ และก็เช้าวัน อังคารมี Islanders เจอกับ Bruins นะครับสองทีมที่ทำได้ค่อนข้างดีใน Playoff นะครับตีห้านะครับ แล้วก็ Flyers กับ Sabres คู่นี้ เจ็ดโมงครึ่ง Flyers น่าจับตามองนะครับ และที่อื่นๆอีกก็ Oilers กับ Canadiens คู่นี้ เก้าโมงนะครับ Knights กับ Coyotes คู่นี้ สิบโมง มี Flames กับ Canucks เก้าโมงด้วยผมข้ามไปนะครับวันพุธก็มีดาร์บี้คู่หนึ่ง Rangers กับ Devils คู่นี้ เจ็ดโมงเช้า นะครับ Flyers กับ Sabres คู่นี้ เจ็ดโมง Penguins กับ Capitals อีกเกมหนึ่ง เจ็ดโมง เอ่อ Kings กับ Avalanche คู่นี้ สิบโมงนะครับวันพฤหัสนะครับ Leafs กับ Oilers คู่นี้ เจ็ดโมง นะครับ Canucks กับ Canadiens สิบโมงนะครับ Golden Knights กับ Coyotes อีกเกมหนึ่งคู่นี้ สิบโมงนะครับ ตารางคะแนนเดี๋ยวขอให้เล่นไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยรายงานเพราะเพิ่งเปิดฤดูกาลนะครับ ทุกท่านครับไปดู เอ็น เอฟ แอล กันบ้างนะครับเอาเกมคู่เช้ามืดก่อนนะครับอารอน โรเจอร์สนะครับก็นำ Green Bay Packers นั้นเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายเป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับหลังจากชนะ แอล เอ Rams สามสิบสองต่อสิบแปดนะครับ ดอนเต้ อดัมส์นั้นได้ทัชดาวน์ที่สิบเก้าของฤดูกาลแล้วนะครับจากอารอน โรเจอร์สนะครับโรเจอร์สนั้นก็มีวิ่งเข้าด้วยนะครับ ก็เอ่อ อ่าก็เอ่ออารอนโดนัลด์ก็ ด้วยขุมกำลังที่นำโดยตัวเขาก็ยังไม่สามารถจัดการ การวิ่งหรือการขว้างได้ดีพอนะครับจึงเอ่อแพ้ไปนะครับ ก็ เอ่อโรเจอร์สนั้นก็ขว้างให้อาเลนลาซาในช่วงท้ายๆหน่อยของเกมครับเลยชนะไปได้ Packers นั้นก็เตรียมพร้อมที่จะเล่นเกมในบ้านนะครับใน เอ็น เอฟ ซี Championship นะครับเดี๋ยวรออีก ทีมหนึ่งนะครับเกมวันนี้เดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์แล้วเดี๋ยวจะได้ขยายความกันต่อไปนะครับ เก้าพัน คนนะครับไปที่ Lambeau Field ก็ หกพันห้าร้อย มีตั๋วปีนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่การแพทย์ด้วยนะครับที่อนุญาตให้เข้าไปชมเกมนะครับ นี่คือ แอล เอ Rams เนาะก็ตกรอบไปหนึ่งทีม อีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็น Buffalo Bills ก็เอาชนะ Baltimore Ravens ไป สิบเจ็ดต่อสาม นะครับสวยงามนะครับทีมรับของ Buffalo Bills ก็ถือว่าได้เครดิตไปในเกมที่ ลมแรงขว้างก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ วิ่งก็ไม่ค่อยเห็นเช่นกัน <laughs> เข้าจริงนะครับ ก็เอ่อ ขว้างนี่ไม่ถึงสองร้อยสิบหลาเลยสองคนนะครับสเตฟอนดิกส์ รับได้ถึง ร้อยหลานะครับเกมก็มาชัดเจนใน quarter ที่สามนะครับที่ Bills ทำสองทัชดาวน์ได้เลยไม่กลับมาอีกนะครับสำหรับ Ravens Buffalo Bills นะครับไปชิงแชมป์สายเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามต้องใช้ความฤดูกาลหนึ่งเก้าเก้าสามถูกกว่านะครับปีก็ก็ปีข้ามมาเนาะหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ คือเกมนั้น Bills เล่นในบ้าน นะครับแล้วเจอกับ เอ่อ Kansas City Chiefs นะครับของโจมอนทาน่านะครับแต่ว่า Bills เอาชนะไปได้ก็เลยไปซูเปอร์โบว์เป็นครั้งที่สี่ติดต่อกันแต่อย่างที่ทราบนะครับ Bills สถิติชนะศูนย์แพ้สี่ในซูเปอร์โบว์นะครับ ช่วยไม่ได้ตอนนี้คาวบอยส์เก่งนะครับอ่ะ ไปกันที่วิเคราะห์วันนี้กันบ้างนะครับ เอ่อ Kansas City Chiefs รับ Cleveland Browns คู่นี้ตีสามห้านาทีนะครับโอกาสชนะ Kansas City แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับให้สูงมากเลยทีเดียว Patrick Mahomes สามสิบแปด ทัชดาวน์ หก assist เอ่อ หก intercept ขออภัยนะครับ ที่ทำได้ในฤดูกาลถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เอ่อ Chiefs เป็นต่อสิบแต้มแต้มสูงต่ำห้าสิบเจ็ด Browns ชนะสามแพ้สอง Chiefs ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับในห้าเกมหลังสุด ก็ การที่ Chiefs นั้นหลุดในเกม เจอ Chargers นั้นอาจจะทำให้คนตั้งคำถามได้บ้างแต่มันก็ท้ายฤดูกาลนะครับมันก็ ไม่ได้ถือกับเป็น ประเด็นมากนักนะครับ Chiefs แน่นอนก็เป็นทีม บุกอันดับหนึ่ง โดยรวมและโดยเฉพาะในการขว้างเองนำโดย Patrick Mahomes นะครับแต่ว่า Browns เป็นทีมที่ทั้งวิ่งได้ดี นะครับแล้วก็ป้องกันการวิ่งใช้ได้ นะครับ เมื่อดูจากอันดับนะครับก็ Chiefs นั้นชนะ Browns สี่จากห้าเกมหลังสุดนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันใน Playoff มาก่อนนะครับก็ โอเคเนื่องจากว่า Chiefs ในยุคที่ดังในยุค หกสิบ นะครับ Chiefs ใน เอ เอฟ แอล Browns เล่นอยู่ใน เอ็น เอฟ แอล นะครับแล้วมันก็คือยุคที่ต่างกันออกไปอ่ะเพราะว่าอย่าง Browns ขึ้นมาในยุค แปดสิบ Chiefs ก็ มันมีช่วงสั้นๆอ่ะที่โจมอนทาน่าไปอยู่นะครับมันคนละยุคกัน แล้วก็ Chiefs ก็ขึ้นมาช่วงนี้เนาะ Browns ก็เพิ่งมาก็เลยเพิ่งได้เจอกันใน Playoff เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เอ่อ คือ Browns นั้นก็น่าจะได้ผู้เล่นกลับมาบางคนนะครับหลังจากเสียห้าร้อยหลาให้กับเบนโรทลิสเบอร์เกอร์ห้าร้อยหนึ่งหลาจริงๆแล้วในเกมสัปดาห์ที่แล้วแต่ Browns ชนะนะครับ แต่ถ้า Browns เสียแต้มเยอะขนาดนั้นเนี่ยคงทำกลับมาได้ไม่ได้แน่ๆดังนั้นต้องใช้นิกชับเบเกอร์เมฟิลด์จาวิสแลนดรีเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับแต่ชีฟก็ยังได้เปรียบอยู่ นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ แต่มันอยู่ที่ความหวังแล้วแหละสำหรับบราวน์เพราะบราวน์ก็ใช้ความหวังเหมือนกันในเกมสัปดาห์ที่แล้วแล้วทำได้นะครับ อ่ะ ชีฟในมุมผมชีฟชนะ เอ่อแต่รองบราวน์ นะครับเพราะว่าชีฟต่อถึงสิบแต้มทุกท่านครับ อีกเกมหนึ่งนะ หกโมงสี่สิบนาที New Orleans Saints นะครับรับ Tampa Bay Buccaneers นะครับโอกาสชนะ Saints ห้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขว้างแน่นอนทอมเบรดี้เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วแถมเป็น outdoor ด้วยสถิติมันก็น่าจะเชื่อได้ มากกว่าดรูบรีสเองนะครับก็แน่นอนดรูบรีสเจ็บไปช่วงหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ Saints มีอัลวินคามาร่าพร้อมที่จะแบกทีมมาอยู่นะครับในการ ทำระยะขึ้นไป เปิดมาเนี่ยให้เซนส์ต่อสามแต้มแต้มสูงต่ำห้าสิบสองนะครับคือเซนส์โอเคชนะ ทั้งสองเกมที่เจอกันก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าอย่างว่าคือบัคส์เนี่ยเติมแอนโทนิโอบราวน์ อันนี้ก็อย่างหนึ่งบัคส์นั้นชนะห้าเกมรวดนะครับส่วนเซนส์นั้นชนะสามแพ้สองนะครับแต่แต่สามเกมรวดเนี่ยชนะสามเกมรวดนะครับในซูเปอร์โดม ดังนั้นก็ น่าจะ ทำให้ เอ่อ มาคันคานกัน ในเกมที่จะเล่นนะครับ เกมนี้ทั้งสองทีมนะครับอาจจะต้องใช้การขว้างในการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับเนื่องจากว่า ทีมรับของทั้งสองทีมเนี่ยมีการกันเกม วิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่เซนส์จะแถมเรื่องการกันเกมขว้างที่ด้วยงั้นเบรดี้อาจจะงานหนักหน่อยนะครับ ก็ เลยทำให้ทีมรับเซนส์น่าจะได้เปรียบอยู่นะครับแน่นอนเอ่อเกมนี้น่าจะได้ออก History Channel นะครับจากอายุของ quarterback ทั้งสองทีม นะครับซึ่งเป็น quarterback ในระดับเอ่อ เด่นนะครับในยุคโมเดิร์นเนี่ยเขาจริงครับ ก็ แน่นอน นะครับบัคคาเนียสชนะเกมแรกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่วอชิงตันก็เป็นการชนะเพลย์ออฟเกมแรกตั้งแต่ได้แชมป์ซูเปอร์โบว์เมื่อปี สองพันสาม ซูเปอร์โบว์สามสิบเจ็ดนะครับ เซนส์เองนะครับก็ต้องการจะ เอ่อทำให้ดีในเกมนี้ นะครับแต่ทั้งสองทีมแน่นอนโอเคมันต้องเจอปัญหาแน่ๆที่กรีนเบย์นะครับหลังจากแพ็คเกอร์สนั้นเตรียมสนามไว้รอบชิงแชมป์สายรอไปแล้วแต่เอาเกมนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับ ก็เซนส์ต่อสามแต้ม นะครับ ก็ผมรองบัคคาเนียร์สนะ แต่คิดว่าเซนส์น่าจะชนะ แต่ทำให้ช่วงมันจะนิดเดียวใช่ไหมแต่ก็นั่นแหละนะครับ แต่นิดเดียวนิดเดียวนั้นเกมนี้จะวิเคราะห์ไปสองทางนี้ได้หมดเห็นใน เอ่อนักพากย์ True Vision รวมถึงแอดมิน เอ็น เอฟ แอล Thailand ก็ให้ Bucs เยอะกว่าด้วยนะครับอันนั้นก็เลยสองจิตสองใจนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันพูดถึงนะครับก็พบกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวสรุปสองเกมแล้วเดี๋ยวจะได้ รีวิวเบื้องต้นนะครับในส่วนของเอ่อ เกม ชิงแชมป์สายก่อนนะครับเอ๊ะผมข้ามไปกีฬาหนึ่งผมก็ลืมสนุกเกอร์นะครับ เอ่อสนุกเกอร์เมื่อวานนี้เป็น The Masters รอบรองชนะเลิศนะครับ เกมหยานปิงเตากับสจวตบิงแฮมนี่สนุกสนานมากๆนะครับบิงแฮมนำอยู่ สี่ต่อสองนะครับก่อนที่หยานปิงเตาจะชนะได้หกต่อห้าเฟรมเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ มี century ด้วยหนึ่ง century สำหรับหยานปิงเตาอีกเกมนึงเป็นจอห์นฮิกกินส์ชนะเดวิดกิลเบิร์ตหกต่อสี่เฟรม นะครับ ก็ ในเฟรมที่แปดนะครับฮิกกินส์พลาดลูกชมพูแล้วกิลเบิร์ตมาเบียดได้แต่ว่าฮิกกินส์ก็ชนะสองเฟรมสุดท้ายนะครับรอบชิงสองทุ่มและตีสองนะครับหยานปิงเตากับจอห์นฮิกกินส์หยานปิงเตานั้นไป Triple Crown รายการแรกที่ได้เข้าชิงเนี่ยก็ พยายามที่จะขึ้นมาเป็นมือสองของจีนอย่างเต็มตัวนะครับ ยิ่งชนะรายการได้ก็น่าจะชัดเจนเพราะว่าติงจุนฮุยคือติงจุนฮุยทุกคนทราบนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้มีสรุปสนุกเกอร์ เอ็น เอฟ แอล และฟุตบอลแน่นอนแดงเดือดนะครับรีวิวกันเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ